จากปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชน รวมถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในปัจจุบัน ส่งผลคุณภาพชีวิตของคนไทยลดลง ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนในทุกมิติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จึงมีคำสั่งให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือ ศจพ.เพื่อเป็นกลไกเชิงนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ จังหวัดนครราชสีมา โดยนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พุ่งเป้าขจัดความยากจนทั้ง 5 มิติ ตามนโยบาย 1300 ผู้ว่าวิเชียรช่วยได้ ผ่านการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อหาทางออกในการช่วยเหลือ ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอบ้านเหลื่อม ได้แต่งตั้งทีมปฏิบัติการตำบลจำนวน 2 ทีม รวบรวมข้อมูล โดยจำแนกครัวเรือนแบ่งเป็น 2 ประเภทได้แก่ ครัวเรือนที่พัฒนาได้ และครัวเรือนสงเคราะห์ โดยใช้หลัก 3 ชัดในการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน ได้แก่ ชัดที่ 1 มีข้อมูลที่ชัดเจน ครัวเรือนยากจนอยู่ที่ไหนอย่างไร ชัดที่ 2 เรื่องขององค์กรชัด จะมีองค์กรอะไรที่รับผิดชอบปัญหาในแต่ละด้านบ้าง และชัดที่ 3 จะต้องมีความชัดเจนในเรื่องของภารกิจและเวลา ส่วนในการวิเคราะห์ครัวเรือนยากจนนั้น จะใช้หลัก 4 ท ได้แก่ การตรวจสอบเรื่องทัศนคติ เรื่องทักษะ เรื่องทรัพยากร และหาทางออกร่วมกัน อำเภอบ้านเหลื่อมมีครัวเรือนยากจนเป้าหมายจำนวน 91 ปัญหา จำแนก 5 มิติได้ดังนี้ มิติสุขภาพจำนวน 3 ปัญหาใน 2 ตัวชี้วัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านเหลื่อม ลงพื้นที่สร้างความรู้การใช้ยาอย่างถูกวิธี และดำเนินกิจกรรม สูงวัยใส่ใจสุขภาพ เพื่อกระตุ้นการเคลื่อนไหวทางร่างกายและจิตใจที่ดี มิติความเป็นอยู่จำนวน 15 ปัญหา 2 ตัวชี้วัด เครือข่ายสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านเหลื่อม มอบสังกะสีเพื่อซ่อมแซมบ้าน ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน 3 ครัวเรือน และถมดินจำนวน 1 ครัวเรือน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านเหลื่อม ลงพื้นที่ให้ความรู้สุขอนามัยในครัวเรือน และร่วมกันปรับปรุงพื้นที่รอบบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะ มิติการศึกษาจำนวน 13 ครัวเรือน 13 ปัญหา ตกเกณฑ์ 1 ตัวชี้วัด โดยผู้ตกเกณฑ์ส่วนใหญ่เป็นผู้พิการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านเหลื่อม ได้ดำเนินการส่งเสริมการรู้หนังสือขั้นพื้นฐาน และฝึกอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ มิติรายได้จำนวน 55 ครัวเรือน 57 ปัญหา ตกเกณฑ์ 3 ตัวชี้วัด การช่วยเหลือ 1. คณะสงฆ์อำเภอบ้านเหลื่อม มอบถุงยังชีพกลุ่มผู้พิการ 2. สำนักงานประมงอำเภอบ้านเหลื่อม มอบพันธุ์ปลานิล มอบพันธุ์กบ 3. เครือข่ายโคกหนองนาบ้านเหลื่อม เราไม่ทิ้งกัน มอบพันธุ์ปลานิล 4. องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อม มอบรถเข็นประกอบอาชีพ 5. กองทุนพัฒนาเด็กชนบท มอบทุนอุปการะ และขอรับการสนับสนุน วัสดุประกอบอาชีพ มูลนิธิปอเต็กตึง 6. สำนักงานปศุสัตว์อำเภอบ้านเหลื่อม มอบไข่ไก่จำนวน 3 ครัวเรือน 7. สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านเหลื่อม มอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวสร้างรายได้ มิติอื่นๆ จำนวน 2 ครัวเรือน 3 ปัญหา ตัวชี้วัดที่ 6 สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านเหลื่อม ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพ และพบว่าร่างกายแข็งแรง ตัวชี้วัดที่ 24 ตัวชี้วัดที่ 25 พบปัญหา 1 ครัวเรือน ปัจจุบันเดินทางไปประกอบอาชีพ มีรายได้ประจำที่จังหวัดชลบุรี โดยความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ อำเภอบ้านเหลื่อม สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนได้เสร็จสิ้นภายใน 31 สิงหาคม 2565 และยังคงเดินหน้าติดตามครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อให้ประชาชนหลุดพ้นจากความเดือดร้อน และความยากจนอย่างยั่งยืนต่อไป